สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วนะครับ ได้ยำวุ้นเส้นรวมมิตรนะมาได้อครับวันนี้แซ่บๆกัน มีกุ้งมีทุกอย่างเลยรวมมิตรแท้ๆมาครับเอาเฟรมลุย
แซ่บๆกันครับ ตีนไก่ อืม
แซ่บไปแท้ มันเลยโอ้ขึ้น
อืม อืมแซ่บแฮง
เปรี้ยวหวานพอดีเนาะ
แม่น
เปรี้ยวหวานแล้วพอดีเลย
เออพี่น้องอันผู้ใดที่ถามไอ้ว่าเฟรมบ่ไปโรงเรียนบ่ไปทุกมื้อเด้อค่ะเด้อ น้องสิถ่ายคลิปตอนเลิกเรียนค่ะแล้วก็เฮาสิเอาคลิปไปลงมื้ออื่นเช้าอีกมื้อนึงมันก็เลยเป็นคืออย่างว่าเห็นน้องถ่ายคลิปซุมื้อ เห็นเขาเจ้าถามเขามาหลายหลายทั้งเพจทั้ง YouTube เลย
ไปซุมื้อครับ ไปโรงเรียนซุมื้ออยู่
เพิ่นไป
เนี่ยอันนี้ก็คือถ่ายตอนเลิกเรียน
สดน้ำเฟรม
ถ่ายคลิปก็อยากไปนั่งถ่ายอยู่ค่ะแต่ว่า <laughs> มันเบื่ออาหารช่วงนี้
นิ่มแล้วเบื่ออาหาร
บ่คิดอยากอีหยังเลย แล้วก็กินได้น้อยว่าแต่เก่ากินได้น้อยแล้วแห้งน้อยก็ปกติอีก มันจะมีช่วงกินหลายช่วงกินหน่อย บางทีก็หิวบ่อยจนว่าแบบ นึกว่าบ่ได้พามา
<laughs>
บางทีก็บ่อยาก
เดี๋ยวรออีก 2-3 เดือน
แต่6 เดือน6 เดือนเขาเจ้าว่ามันสิเริ่มกินได้หลาย ก้มคักแต่เฟรม
มันจริงอ่ะ
เพียงแม็กกุนเสร็จแล้วเนี่ยมันแซ่บ
เนาะ ลื่นข้อดีไหม
เหนียวนุ่ม
เกือบสมัคร
อืม นี่กันละเฟม เก็บสมัครเลยสมัครดู แสบจิ๋วเลยเด้
สดเบาๆ
โอ้
คอห้อง
กินไว้ห้อง
กินอยู่กับห้อง
โอ้ใหญ่จังเอาเพิ่ม
กินไก่ก็แซ่บ
กุ้ง อืม แซ่บน้ำยำวะ
บ่คือ
น้ำ
ให้มันบ่กล้าสด ย้านมันอันสมัคร
ยำแซ่บอีหลี อืม กุ้งเหรอ
อยู่ข้างหน้า
อืมผักสลัดจังสินี่
หืม มื้อนี้สลัดออกขมจักหน่อย เพิ่นว่าถ้ากุ้งตัวใหญ่จักหน่อยนี่สิแซ่บเดะ
นั่นละใหญ่สุดแล้ว
บ่
เออเบิดตลาด อยากได้ตัวใหญ่ๆต้องไปมหาชัย
อืม อืม อืม
อืม <laughs> มีความจานแล้ว
นั่งทางในก็ซุ่มซ่ามบ่
<laughs> มะเขือเทศนี่ก็แซ่บนิดนึง
แซ่บแต่ว่าแค่มักหน่อยๆ มันอีเหละหน่วยใหญ่
ราชินีเหรอเตียว
อืม
ได้สี่จากจานนี่เนาะเฟรมเนาะ เกลี้ยงอยู่บ่ แซ่บแซ่บ
เสียดายไม่หน่อย
<laughs>
เออส่ำนี้ล่ะพอดีแซ่บเฮ็ดหลายมาก็ว่ากินบ่เบิด
อืม น้ำบ่
ขอบคุณครับ
เอาแบบตึงๆส่ำนี้พอแล้ว
กำลังแซ่บกำลังอิ่มเนาะ กินหลายกันแน่นโพดคือว่าล่ะ
อืม
เอาเด้อครับผู้ใดมากินนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อนิ่มโอ้ <laughs> ช่องแม่นิ่มพากินเด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลิ้นครับ สวัสดีครับ